ทัพช้างศึกทีมชาติไทย เตรียมลงแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนคัพ 2024 กลุ่ม A นัดสุดท้าย พบกับทีมชาติกัมพูชา ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ในวันนี้ค่ะ 20 ธันวาคม 2567 เวลา 20 นาฬิกา โดยโจนาธารเข็มดี ปราการหลังทัพช้างศึก ยืนยันว่าเขาไม่กลัวนักเตะโอนสัญชาติของกัมพูชา พร้อมสู้เต็มที่ หวังพาทีมชาติไทยเก็บ 3 แต้ม ส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่ม ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 โดยโจนาธานกล่าวว่า ทุกคนพร้อมเต็มที่ที่จะลงเล่นในเกมกับกัมพูชา ผมอยากพาทีมชาติไทยเก็บชัยชนะในเกมนี้ให้ได้ เพื่อเป็นการส่งท้ายในเกมรอบแบ่งกลุ่ม ถึงแม้ว่ากัมพูชาจะมีนักเตะโอนสัญชาติก็ไม่เป็นไร ผมไม่กลัวใคร ผมอยากเล่นกับนักเตะที่ดีที่สุด อยากให้เขาโชว์ศักยภาพออกมาให้ดีที่สุด และเราจะได้เห็นว่าใครเก่งกว่า เกมในรอบรองเราจะเจอใครก็ได้ เพราะหากเราอยากเป็นแชมป์ต้องเอาชนะให้ได้ทุกทีม เรามีเวลาที่ได้ซ้อมอีกก่อนจะเล่นในเกมต่อไป เชื่อว่าทีมจะลงตัวมากขึ้น อย่างไรก็ตามค่ะทีมชาติไทยจะทำศึกชิงแชมป์อาเซียน 2024 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดสุดท้าย พบกับทีมชาติกัมพูชา ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน ในวันนี้เวลา 20 นาฬิกา ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี ช่อง 32 AIS Play และ YouTube BG Sport ค่ะ และสำหรับแฟนบอลที่สนใจร่วมชมการแข่งขันในเกมนี้ สามารถซื้อบัตรเข้าชมการแข่งขันเกมเหย้าของทีมชาติไทย ได้ที่เว็บไซต์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์และจุดจำหน่ายไทยทิคเก็ตเมเจอร์สาขาหลัก 11 สาขา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN